เออ
ตอนนี้เรากำลัง
ไหนซ้อมมาบ้างกว่าใคร
กำลังจะเปลี่ยนจากการ
เอาท่านี้เอาท่านี้อยากดูท่านี้ทำให้ดูหน่อย
ร้องไห้เป็นการร้องเพลงแทนนะคะ พี่ๆก็มาช่วยบิว
สอนเพื่อนหน่อยท่านี้ทำไง ท่าแบบนี้นะครับแบบนี้ทำไง เออทำไงอะแบบนี้ที่เอามือมาหมุนหมุนนะ
เงียบครับเงียบ แก้ปัญหานะครับ
ไหนนั่งยังไงนั่งยังไงเร็ว
เพราะว่า
เออเนี่ยสอนเอาเพื่อนทำตามเพื่อนทำตามทำตกไปยี่เพื่อนยังไม่เห็นเลย
ร้อนนิดนึงนะครับ อากาศ
เออ
เหงื่อร้อนจัดหนาวจัด
ปันทำตามเออแก๊งทำนี้แก๊งทำเป็นเปล่าเดี๋ยวนี้ ลองดูดิลองดูแล้ว
อ่าซุปเปอร์เจ๋งมาตักข้าวเร็ว
กินหมดไหมเนี่ยลูกเนี่ย
หมดหมดค่ะเจ๋งเก่งมากเจ๋งกินหมดทุกอย่าง
ผมเอาทอดมันอย่างเดียว หนูขอน้ำน้ำ
เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วลูก
น้องขอผักหนูขอน้ำน้ำนะคะผมขอน้ำผักกับ ทอดมัน ผมขอแค่น้ำผักกับทอดมัน ไม่เอาทอดมันเอาน้ำน้ำ
ก็วันนี้มีแกงจืดตำลึงนะคะ แล้วก็ ผัดผัก
อะไรนะน้ำเป็น
ทอดมันด้วยแบบไม่เผ็ด
ตกหนักมากที่นู่นแล้วก็ก็หนาวมาก เราโดนแค่ห่างเองนะครับ อ่ะ ก็ขอให้เด็กๆสวดมนต์ภาวนานะครับ ให้กับผู้ที่เสียชีวิตที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ ประมาณเกือบสองหมื่นคนแล้วนะครับ ที่เขาเสียชีวิตนะครับ ไม่ว่ากัน ต้องพูดเสียงดังหน่อย ไตเติ้ล เดี๋ยวเธอ
อาหารเย็นวันนี้ อาหารเย็นวันนี้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ คือสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มอบให้ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ขอขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลาง ที่มอบอาหารเย็นวันนี้ ที่มอบอาหารเย็นวันนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
อ่ะเจอแล้วก็ทานได้ครับ
ชอบเหรอครับตำลึงเนี่ย ไปตักได้อีกเลยครับน้องชุด ชุดไปเอามาอีกเลยลูกข้าวยังไม่กินเลยกินซุปหมดแล้ว
อย่าลืมนะครับ ไปอาบน้ำก่อนก็ได้นะ
ไปเอาอีกลูก ชุดไปเอาอีกครับ
ทยอยกันไปใครใครยังไม่อาบก็ไปทำงานก่อน นะไปถุงเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว พับมาอีก
ตั้งแต่วันเสาร์
ลูกอร่อยมากเลยนะครับ แกงจืดปลาหมึกอร่อยมากเลยครับน้องฝนลองดูครับ
แต่ไม่กินผักเลยนี่ เจ๋งกินผักได้ปะครับ ได้ไหมครับ ไหนกินโชว์ให้ครูปั๊มดูซิ โอ้ยชิ้นใหญ่เลยเหรอ นี่ทุกคนดูเจ๋งกินกินผักนะ ไม่ชิ้นใหญ่เลย โอ้โห พี่บัวปรบมือให้เจ๋งเลย เยี่ยมมาก
หล่อมากเจ๋ง
โอ้โห พี่บัวชมด้วยว่าเจ๋งหล่อมาก แกงกินผักด้วยนะครับ ปันปันกินผักเปล่า
กินบรอกโคลีเกลี้ยงเลย
มันเป็นดอกกระหล่ำลูก
อ้าวเราก็หลับนึกว่าบรอกโคลีซะอีก
อืม <laughs> คล้ายๆกันลูก แต่กินได้ใช่ไหมอร่อยใช่ไหมครับ
ถ้าอร่อยเหมือนบรอกโคลี
อืม นี่ดูเจ๊แตงโม เจ๊แตงโมกินผักหรือเปล่า
อร่อยนั่ง
กินนะ
เด็กๆเติมทอดมันได้อีกนะครับ
เพราะมันมันเสร็จ
ดูเฮียบอส บอสกินผักไหมครับ
นี่ครับ
เก่งมากครับ ดูพลอยดีกว่า โอ้ยวันนี้พลอยกินข้าวเร็ว เก่งมากพลอยกินผักไหมครับ
ครับ
โอ้โห เก่งมากเลยครับ วันนี้เป็นซุปเปอร์ทอยตัวจริง ว่าวันนี้พลอยทำงานเสร็จคนแรกเลยใช่ไหม แล้วกินข้าวเก่งด้วย เยี่ยมมาก กินน้ำซุปด้วยนะครับ มีประโยชน์ เออ ซดน้ำซุปด้วยอุ่นๆ มีประโยชน์ จะได้ไม่หนาว
ข้าวมีนิดเดียวมันถ้วยใหญ่เท่านั้นแต่น้ำมันเยอะ
นี่ เก่งมาก ไหนกินผักโชว์หน่อยสิ กินผักกูแบบยังไม่เห็นเลย กินผักโชว์หน่อย เผื่อ เผื่ออากงดูอยู่ มามีดูอยู่จะเห็น โอ้ดูนะ นี่ โอ้โห คำใหญ่มาก เยี่ยมมาก ชมพู่กินผักได้เปล่า เก่งมากเลยลูก ส่วนคนอื่นคงไม่ต้องถาม เพราะไม่มีอะไรที่เธอกินไม่ได้ ใช่ไหมโจ๊ก ผิน อร่อยมากเลยครับพี่เชียร์ อร่อยไหมครับแม็ก น้ำฝนอร่อยไหมคะ อืมน้ำฝนรีบกินเลยเดี๋ยวพี่ซีซีแย่ง
อืม
<laughs>
ไม่เป็นไรเดินดีๆลูกลื่น
เอา
สวัสดีพี่น้องพี่ซี
<laughs>